แต่เขารู้จักคนอย่างผมน้อยไปนะคนอย่างผมเป็นคนที่ให้เกียรติคนแล้วยอมรับนักการเมืองด้วยกันแต่ผมไม่ยอมรับนักการเมืองท่านนี้แน่นอนทำตัวหรืออะไรต่างๆก็ไม่ควรที่จะเป็นนักการเมืองนะนักการเมืองต้องทำตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนการตรวจสอบน้องๆสื่อมวลชนสังเกตไหมว่าตรวจสอบต่างๆหรือจะเอาเอกสารจากข้าราชการเนี่ยจะต้องใช้คำพูดหยาบคายใช้คำพูดเสียหายคุณไม่ให้เกียรติข้าราชการนะครับวันหนึ่งคุณลองนึกภาพถ้าคุณเป็นข้าราชการหรือพี่น้องคุณเป็นข้าราชการแล้วมีคนมากระทำอย่างนี้กับญาติพี่น้องคุณคุณคิดอย่างไรนะ คนนี้คือต้องใส่กระจกต้องส่องกระจกดูตัวเองด้วยก็เดี๋ยวก็เจอกันนะว่าหลักฐานของใครกล่าวหาใครแล้วหลักฐานของใครคือของจริงนะฮะว่าสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดกับสิ่งที่ผมฟ้องเข้าไปทั้งหมดอ่ะมันก็จะพิสูจน์กันที่ชั้นศาลว่า ใครคือของจริง ครับเมื่อวานก็เราก็ไปใช้สิทธิ์ในฐานะ ประชาชนคนไทยนะเราก็ต้องพึ่งพา คือจริงๆแล้วเราฟ้องไปก่อนหน้านี้แล้วพอดีศาลนัดไต่สวน มูลฟ้องใช่ไหมฮะ ซึ่งเราเองก็ศาลนัดเมื่อวานนี้วันที่26ซึ่งท่านนัดล่วงหน้าไปเป็นเดือนแล้วครับพอดีถึงวันนั้นเราก็ต้องไปครับเพราะเราต้องไปด้วยตัวเองเพราะว่าเรื่องนี้เราเป็นเรื่องที่เรา ต้องเบิกความเองนะฮะเราอยากต้องเบิกความด้วยตัวเองเราถึงจะครบเครื่องนะ ก็เราไปในฐานะ ใช้สิทธิ์ของประชาชนคนไทยซึ่งเราเองคิดว่าการ วิพากษ์วิจารณ์หรือการตั้งข้อสังเกตหรือการที่จะเป็นข้อสงสัยของผู้ที่ตรวจสอบเนี่ยมันสามารถทำได้นะฮะแต่เรายิ่งเราเป็นคนสาธารณะยิ่งต้องทำได้ด้วยแต่ในฐานะที่เราไปอ่ะที่เรามูลฟ้องเราเนี่ยคือการกล่าวหาใส่ร้ายเนี่ยมันเกิดจากการตั้งข้อสังเกตหรือการตรวจสอบนะฮะการตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบซึ่งเองจริงๆแล้วเรื่องที่ผ่านมาพี่น้องสื่อมวลชนก็ทราบนะครับว่าเขาก็มีการ ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโดยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ตรวจสอบอยู่แล้วนะครับแล้วจริงๆแล้วผมเองก็ ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆในเรื่องนี้ก็เลยก็ต้องพึ่งพา กระบวนการศาลยุติธรรมนะซึ่งเราเองเราต้องยอมรับนะฮะถ้าเกิดใครไม่ยอมรับกระบวนการศาลยุติธรรมก็อยู่ประเทศไทยไม่ได้นะจริงๆนะฮะในส่วนนี้ซึ่งเขาเองอาจจะ ผู้ที่เราไปฟ้องเขาก็อาจจะไม่เห็นด้วย ที่ผมฟังดูจากที่เขาเขียนข่าวหรือเขียนอะไรที่ผมก็ว่า มันใช้เวลานานหรืออะไรต่างๆเอามันก็ต้องกระบวนการตรวจสอบมันก็ต้องมีการพิจารณาในข้อมูลหลักฐานเอกสารทุกอย่างถูกไหมฮะแต่เราการฟ้องศาลเนี่ยเราก็เพื่อต้องการ เอาคำพูดที่กล่าวหาเราใส่ร้ายเราเนี่ยออกมาเป็นเอกสารที่ว่าเอาตรงไหนมา ตรงนี้มากกว่านะฮะ
รื่องนี้เรายืนยันว่าเธอจะไม่ไกล่เกลี่ยหรือยอมความเลยใช่ไหมครับผม
โอ้ยก็อย่างที่บอกแล้วว่าเขา ที่ผมบอกว่าเกินเยียวยาเขาก็บอกว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเกินเยียวยาเพราะอะไรเพราะอะไรของคือคนเรามันมีเหตุผลคนละมุมนะฮะแต่เรามุมนี้ยกตัวอย่างเมื่อวานเนี่ยที่ผมเกินนำไปว่าผมไม่ได้มาฟ้องแบบนี้กับใครทั่วไปพร่ำเพรื่อนะครับ ซึ่งผมมาศาลอาญาเมื่อวานเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมมาฟ้องเมื่อก่อนที่เขาบอกผมก็มีฟ้องทางเจ้าที่ข้าราชการอยู่ชุดหนึ่งที่เคยกล่าวหาผมแต่เขาก็มาขอโทษไม่ได้ขอโทษคือมาอธิบายในเรื่องของ วิธีการหลักการที่เขาต้องดำเนินการแบบนั้นเราก็ให้อภัยเราก็ถอนฟ้องได้ไอ้อย่างนั้นเราคุยด้วยเหตุและผล แต่บุคคลที่เราฟ้องปัจจุบันเนี่ยมันคุยด้วยเหตุและผลไม่ได้เพราะมันเป็นนิสัยที่มันติดตัวมาแล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนก็ต้องให้กระบวนการศาลยุติธรรม พิจารณาแล้วก็ให้ความเป็นธรรม กับผมแค่นั้นเองแล้วก็อย่างที่น้องสื่อมวลชนถามว่า เราไกล่เกลี่ยได้ไหมเรามันเกินที่จะคุยนะบุคคลคนนี้มัน พี่น้องสื่อมวลชนหรือประชาชนทั่วประเทศก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกินการที่จะพูดคุยนะฮะคือการที่จะเป็นผู้ตรวจสอบหรือจะเป็นผู้แทนเนี่ย มันตรวจสอบได้หลายช่องทางแต่วิธีการตรวจสอบเนี่ยมันต้องตรวจสอบด้วยการ ขอเอกสารตรวจสอบ แล้วก็ พูดง่ายคือเอาความจริงมาพูดกันแต่ว่าถ้าใส่ร้ายคนอื่นก่อนกล่าวหาคนอื่นก่อนเหมือนถ้าผมกล่าวหาหรือใส่ร้ายเขาก่อนเนี่ยเขารับได้ไหมล่ะ ก็รับไม่ได้เหมือนกันถูกไหมฮะ
เห็นเมื่อวานคุณนายเขาโพสต์ภาพว่ากินก๋วยเตี๋ยวแต่บอกไม่กินส่วนต่างนะครับผม
ก็เดี๋ยวก็เจอกันนะว่าหลักฐานของใคร กล่าวหาใครแล้วหลักฐานของใครคือของจริงนะฮะว่าสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดกับสิ่งที่ผมฟ้องเขาไปทั้งหมดอ่ะ มันก็จะพิสูจน์กันที่ชั้นศาลว่า ใครคือของจริงแล้วก็ใครคือคนจริงที่จริงๆมากกว่ากันนะมากกว่าเขาอาจจะทำคนอื่นมาเคยแต่เขารู้จักคนอย่างผมน้อยไปนะคนอย่างผมเป็นคนที่ให้เกียรติคนแล้วก็และยอมรับนักการเมืองด้วยกันแต่ผมไม่ยอมรับนักการเมืองท่านนี้แน่นอน นะ เพราะผมถือว่า ทำตัวหรืออะไรต่างๆก็ไม่ควรที่จะเป็นนักการเมืองนะนักการเมืองต้องทำตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชน การตรวจสอบน้องๆสื่อมวลชนสังเกตไหมว่าตรวจสอบต่างๆหรือจะเอาเอกสารจากข้าราชการเนี่ยจะต้องใช้คำพูดหยาบคายใช้คำพูดเสียหายคุณไม่ให้เกียรติข้าราชการนะครับ นะวันหนึ่งคุณลองนึกภาพถ้าคุณเป็นข้าราชการหรือพี่น้องคุณเป็นข้าราชการแล้วมีคนมากระทำอย่างนี้กับญาติพี่น้องคุณคุณคิดอย่างไรนะ คนนี้คือต้องใส่กระจกต้องส่องกระจกดูตัวเองด้วยนะ